สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้ก็จะพาน้องๆมารู้จักกับพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวกันนะคะ แล้วอย่าลืมอ่านตามด้วยนะคะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน ฆอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกะเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปฏัก ฐอฐาน ทอมณโฑ ฒอผู้เฒ่า ณอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ หอหีบ รอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก เก่งจังเลยค่ะ เก่งอย่างเงี้ย ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ลองปิดเสียง แล้วก็ลองอ่านดูเองนะคะ